สวัสดีครับเพื่อนๆ ทักทายกันตอน มืดๆนะครับ อยากให้เพื่อนๆทุกคน หันมาออกกำลังกายกัน วันละ 40 นาทีถึง 1 ชั่วโมงนะครับ มันจะได้สร้างภูมิต้านทาน ให้กับโรคได้ ร่างกายจะได้แข็งแรง จะได้มีแรงสู้กับงาน ขอให้เพื่อนๆทุกคนมีความสุข มีสุขภาพแข็งแรงครับ
กูเลยมึงตายใส่ของใหม่มึงเด้อ
วันนี้ผมก็เล่นหน้าท้องครับ
โอ้โห ไป สวัสดีครับ มันได้ของใหม่ของเก่ามันดึกถิ่มหน่อยมาใส่บุดีมา เปี้ยงแรงเลยเปี้ยงใส่หัวมาเลย ไปกินข้าวไปลุกลุก
กินแล้วก็รอมึงบ่ไหว
อ้าวนี่ไหม แล้วมึงกินไปใส่ต่อเนี่ย
ที่เข้าบ้านบ่รถกูแล่นบ่ได้
อ้าว ไปไปไปมาเว้ย กินน้ำ มึงมีอยู่ดิมึงมีอยู่ที่สั่งแล้วดิมึงกำข้อสั่งว่าไว้
วันนี้ก็ ซิทอัพเล่นหน้าท้องไป
เอ้ ยกูเดือนมึงตาย กูก็ห่วงว่าเอ๊ะมัน
5 เซต 6 เซต
มัก กำแต่ข้อสั่งมันเรื่องรถไหล ง่าสั่งเกี่ยวข้อมันส้นไหลก็พ่อมาคิดในใจ
บ๊ายบาย สวัสดีครับ
ฮะ